อิติปิโสพระควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาสรณสัมปนสุขโตโลกวิทูอนุตโลกุริสัตธรรมสาลถิสัทธาเทวมนุสสานางกุโทโธพระควาติสวากขาโตพระควตาธมูสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจักตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโค อุชุปฏิปนันโนภะควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปนันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปนันโนภะควโตสาวกสังโฆยะทีทางจัตตาริปุลิสปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสะบุคคลาเอสาภะคะวโตสาวกสังโฆอาหุเนโย ο, พาหุเนโย ο, ทักขิเนโย ο, อันชลีกะลนณโย ο. อนุตลังปุญญเขตตังโลกาสาติจินดามณีปิยมมันตังและสังคาโสสังโกนังอุปสสันติสินีหังมาตาปิตาวะอะโกรโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวันมังกโกู สัตวุโนทีปังกาเลเทโวสุกโกเสธิกิจจิเทโวเยสโกชัยปัดชัยปัจชังทัสทัศมีกินนีวาทัตตาปิยังกัดตังสาลิปุตตะโตพักขวันตุมีสิทธิลาพังชนานะมีชนานะเยมณีเจนดาปิยังจัดทงังจัทัสัง นางสัพพะเพชนาะพระหูชนาะกิยะมะมะส,สักกัตตวาพุทธรัต,ตนงังโอสะทังอุตตมะวารังหิตตังเทวมนุษานานังพุทธเตชาเตเชนะโสธินานัสสันนัสสันติปัตถเวปัตถวาสัพเพทุขาวูปสมีตุเต สกัตตวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตตะมังวรังปะลิลาหุปะสะมะนังธรรมะเตเชนะโสตินาันาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเตสก,สกัตตวาสังขรัตนังโอสถังอุตตะมังวรัง อหูเนยยังปาหูเนยยังสัมคาเตเชนะโสตินานัสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวูปัสะเมนตุเตอิติปิโสพัคาวาอาลหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณสัมปโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัทธรรมสาลถิ สัทถาเทวมนุษย์สานังพุทธโภพคะวาติสวากขาโตพคะวตาธโมสันทิตโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญิโกปัจัดปัดจ,ดปดจัดตังเวทิตพโพวินยูหิติสุปฏิปนันโนพคะวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปนันโนพคะวโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทินังจาตาริปุริสปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสะปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักคินยโยอันสลีกะระนิโย ο, อนุตตลังบุญยักเขตตังโลกาสาติ ชินดามณีปียังมันตังยัสังคาสักโกนังอุปสันติสินีหังมาตาปิตาวะโอระหังปะพันปะโพตันจามหาราชาตะวังมันโปสันตุโนทีปังกาเลโทโวสุโวสิถิกิจจิเทโวเยสักโกปัดชังทัศสิกันนกันนีวัตตาปียังกันตังสุริ ปุตตตพระวันตุมีสิทธิลาพังชนาชะเยมณีจินดาปิยะจะทะนางสัพเพนะสัพเพชนาพระหูออชนาปิยะมะมะสักกัตวาพุทธรันพุทธรัตนังโอสถังอุตตะมังวรัง หิตังเทวมนุษยสานังพุทธเตเชนะโทธินานัดสันโตปัตถวาสัพเพทุขาวูปะสเมนตุเตสักกะตาวาธรรมรธรรมรัตนงังโอสถังอุตตมรังวรังปลิลาหุปะปะสัมมานางังธรรมเตเชนะโสธินานัดสันตุ ปัทวาสัพเพพยาวูปะสมีนตุเตสกัตตวาสังคารตนางโอสถานอุตตะมะลังมรังอาหูเนยยังปาหูเนยยางสังคาเตเชนะโสดทินาน,นัสสันตุเทปัทวาสัพเพโรคาวูปะสมีนหูตุเต อิติปิโสภะควาละหังสัมมาสัมวิชาจะละสัมปโนสุขโตโลกวิทูอนุตโตปุญญาปุลปุริสัทธรรมสาระิสัาธาเทวมนุษย์นางปุทโทุภะควาติสวากขาโตภะควตาธโมสันทิตติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันาิโกปัจจัตต ปัจจตังเวทิตโพเวนยูหีติสุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสัตยุคานิอัฏฐาปุริสัตถุคลาเอสะพระควโตสาวกสังโฆอาหุเนโย คินเยโยอันชลีกาละนิโยอนุตลังคุณยักเขตตังโลกาสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสินีหังมาตาปิตาวาโอระหังปะโพสันปะโพตันจะมหาราชาตะวันมันปพสันถุ โนทีปังราการเทโสุโอเศธิกิจจิเทโวเยสกโกปันปัจชางทัศมิงกินีวาทตตาปิยังกันตังสาริปุตโตพระวันตุมีสิทธิปลาพังชนนะชน,นะมีมณีจินดาปิยังจะท่านางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะ สักการาพุทธรัตนงังโอสะถังอุตตะมังวรังหิตังเทวามนุษานางังพุทธเตชะนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพทุกข,ขาวูปะสมีตุเตสักกัตตวาธรรมรัตนงังโอสถังอุตตะมังวรังปริราหูปะสะมะตังธรรมเตเชนะโสธินา นัตสันติปัตถวาสัพเพะยาวูปะสเมนตุเตสักกวาสันคารัตตานังโอสะถังอุตตะมรังวรังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังคเตเชนะโสดทินาสันนัตสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต